สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเพชรแทรกเตอร์ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องอออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็จะพาลูกค้ามาดูรถรุ่น เอารุ่นไหนดีคะรุ่นไหนดี เป็นรุ่น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะคะ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะคะ คันนี้นะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไง ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็น้องจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับ เอ็ม หกสิบ คันนี้นะคะ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ คันนี้นะคะ เปลี่ยนยางใหม่ให้ลูกค้า สี่ เส้นนะคะ ลูกค้าจะได้ยางใหม่สวยๆ สี่เส้นทั้งยางหน้ายางหลังเลยนะคะ ไปพร้อมใช้งานกันเลยเนาะ คันนี้นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าเราเช็คสภาพพร้อมใช้ให้ลูกค้ารอบคันนะคะ เช็คสภาพให้ลูกค้าพร้อมใช้รอบคันนะคะ ตรวจเช็ครายละเอียดรอบคัน เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ พร้อมเก็บสีให้ใหม่สวยๆรอบคันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถรุ่น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ไปไว้ใช้งานนะคะ สามารถแวะเข้ามาดูที่รถได้เลยที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี ห้าสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางหรือว่าภาคใต้นะคะ เราสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้เลยนะคะ คันนี้น้องขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะคะ คันนี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดเนาะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะเข้ามาดูมารถนะคะ มาลองรถสามารถเข้ามาดูได้ที่ร้านได้เลยนะคะ เข้ามาลองรถได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ รถที่ร้านมีเอกสารมีเล่มครบนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาลองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ไม่ถูกอกไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า เรามีให้เลือกหลายคันด้วยกันนะคะ เรามีหลายรุ่นหลายราคาหลายรุ่นหลายคันให้เลือกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้างหลังเนาะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ อ่า สวยๆเดิมๆนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ หาได้ที่เพชรแทรกเตอร์นะคะ ตัวนี้คุ้มมากเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไปพร้อมกับยางใหม่สี่เส้นเลยเนาะลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ เก็บสีให้สวยๆรอบคันเลยพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ คันนี้ก็จะเป็นผานพวนนะคะ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะเป็นชุดใบดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ เป็นใบดันหน้าแล้วก็ผานหลัง แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้เป็นตัวปั่นเพิ่มนะคะ เป็นโรตารี่เพิ่มก็สามารถแจ้งทางร้านได้นะคะ เราก็จะมีราคาพิเศษให้นะคะ โรตารี่นะคะสองเมตรยี่สิบเราก็มีราคาพิเศษให้ลูกค้านะคะ จะขายถูกกว่าเราขายหน้าร้านนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อไปพร้อมรถเนาะเราก็จะขายให้ลูกค้าในราคาพิเศษไปเลยนะคะ คันนี้นะคะเช็ครายละเอียดให้รอบคันนะคะ เก็บสีให้รอบคัน เช็คระบบไฟให้รอบคันนะคะ มีรับประกันหลังการขายด้วยค่ะ นี่ ยางใหม่สวยๆ สี่เส้นแบบนี้เลยนะคะ ย่า เพชรแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะคะ เพชรแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ สามารถแวะเข้ามาดูรถเข้ามาทดลองขับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทดลองขับได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องยนต์กันเนาะ อ่า นอกจาก เอ็ม หกสิบ นะคะ เราก็มี เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม แปดสิบห้า นะคะ แอล สามสิบหก แอล สี่สิบห้า แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ ทั้งสดและผ่อนนะคะ เราจะมีไว้ให้ลูกค้าได้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายรายการด้วยกันนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าให้ได้ไปคุ้มแน่นอนค่ะ จะไม่บอกว่ารถสวยหรือไม่สวย เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเข้ามาลองเองนะคะ เราจะไม่บอกว่ารถสวยหรือรถจะไม่สวย เราอยากให้ลูกค้าเข้ามาลองเข้ามาดูเองนะคะ เข้ามาสัมผัสด้วยตัวของลูกค้าเองนะคะ อย่าตัดสินใจนานนะคะ รถสวยๆที่ร้านจะไม่จอดนานนะคะ รถสวยๆเราจะไม่จอดนานนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็ขออนุญาตพอแค่นี้ก่อน แล้วก็คลิปหน้านะคะ เราจะพาไปดูรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับดูรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝาก Facebook ด้วยนะคะ เพชรแทรกเตอร์ตลาดรถไถมือสองขอนแก่นนะคะ เพชรแทรกเตอร์ตลาดรถไถมือสองขอนแก่นนะคะ สนใจรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนอยากได้รถประมาณไหน สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ